โลกของเราก้าวสู่ยุคสมัยใช้สอยพลังงานต้องการประหยัด พลังงานนบีจำกัดจัดการได้ดีก็มีเพียงพอ ความรู้ความเข้าใจพลังงานหนึ่งในบริการของอสพน นำความรู้สู่ชุมชนเป็นต่อเชื่อมกระทรวงพลังงานกับชุมชน
ในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะคะที่ได้รับสนับสนุนจากทางพลังงานนะคะก็มีครั้งแรกเลยที่เราได้นะคะเราได้รับเทคโนโลยีโรงตากนะคะพาราโบลามาก่อนนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการแปรรูปมาช่วยเราในเรื่องของการแปรรูปนะคะ อย่างที่2นะคะเราก็คือได้ในเรื่องของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะที่เอาไปใช้ในแปลงปลูกนะคะก็คือเอาไปใช้ในต้นน้ำนะคะ แล้วก็ อย่างที่3นะคะเราก็ได้เรื่องของพลังงานแผงโซลาร์เซลล์เนาะที่ใช้กับภายในอาคารใช้กับเครื่องจักรนะคะก็คือใช้กับตัวเครื่องหั่นสมุนไพรนะคะอันนี้ก็ เป็นอีกอันนึงที่ช่วยกลุ่มเราได้มากนะคะเพราะว่าเวลาแปรรูปเนี่ยกลุ่มมันเติบโตเนาะวัตถุดิบสมุนไพรมันเข้ามาปีหนึ่งหลายสิบตันนะคะหรือบางปีก็อาจจะเกือบ 40-50 ตันได้นะคะโดยรวมในแต่ละปีก็จะใช้ ในเรื่องของเครื่องมือการแปรรูปอย่างเช่นเครื่องหั่นเครื่องล้างนะคะมันต้องใช้ไฟฟ้านะคะก็ได้รับก็ยังเป็นสิ่งที่ดีเนาะที่กลุ่มได้รับ ส่วนหนึ่งที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่เอามาใช้กับเครื่องมือนะคะก็ทำให้เราลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟนะคะในที่เป็นต้นทุนการผลิตได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร เริ่มจดเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเมื่อปี 2556 แต่ว่าตั้งกลุ่มก่อนหน้านั้น1ปีคือ 2555 นะคะแล้วก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนในปี 2556 แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อาสาสมัครพลัง
จริงๆโดยพื้นฐานนะคะของคนในพื้นที่เนี่ยค่ะคือก็น่าจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน ที่เป็นลักษณะของหมู่บ้านพระราชทานได้เนาะแล้วก็เป็นโครงการพระราชทานด้วยนะคะทุกคนก็เหมือน ยึดว่าสมุนไพรนะคะเป็นลักษณะของการส่งเสริมอาชีพ ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยค่ะรู้จักการรักษาสุขภาพตัวเองประกอบอาชีพโดยที่ไม่ต้องสัมผัสกับสารเคมีเพื่อให้สุขภาพชีวิตเขาดีขึ้นไม่ต้องสัมผัสกับสารเคมีก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะก็จะมีความรัก ในตัวกลุ่มนะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะรักษาแล้วก็สืบทอดแล้วก็พัฒนาตลอดเวลานะคะในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของงานสมุนไพรค่ะอันนี้ถือว่า เป็นอาจจะเป็นหัวใจหลักนะคะของคนที่ทำที่นี่นะคะแล้วก็เขามีความตั้งใจแล้วก็รักแล้วก็พยายามที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจะเห็นได้ว่ากลุ่มนี้นะคะเริ่มต้นจากผู้สูงอายุก่อนนะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่พอทำไปสู่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะรุ่นลูกเนาะมาเห็น แล้วก็มีการสืบทอดกันนะคะตอนนี้ก็จะเห็นได้แล้วว่ามี2เจนนะคะมีรุ่นแม่แล้วก็มีรุ่นลูกเข้ามาสืบทอดแล้วก็เราก็พยายามปลูกฝังทั้งในโรงเรียนด้วยอะไรด้วยนะคะเพื่อให้เขามองเห็นว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ในชุมชนค่ะ
นบีจำกัดจัดการได้ดีก็มีเพียงพอความรู้ความเข้าใจพลังงาน
ให้กลุ่มคนหรือประชาชนภายในจังหวัดนะคะที่เขามีการรวมกลุ่มกันคล้ายๆแบบนี้แต่เขายังได้รับการพัฒนาไม่ต่อเนื่องนะคะหรือว่ายังไม่ได้เข้าถึงหน่วยงานหรือหลักการหรือวิธีการทำงานกลุ่มหรือวิธีการที่จะปลูกสมุนไพรทำยังไงให้เป็นอาชีพนะคะก็มีหลายๆกลุ่มที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้ทางโครงการเองนะคะก็มีการขยายผลนะคะก็คือเอาทับทิมสยามโซน5นะคะเป็นโมเดลนะคะแล้วก็เข้าไปช่วยในกลุ่มต่างๆนะคะตอนนี้มีทั้งหมด5กลุ่มนะคะก็คือ5อำเภอนะคะเป็นลักษณะของกลุ่มเครือข่ายที่เข้ามาเชื่อมกันในวิสาหกิจชุมชนทับทิมสยามโซน5นะคะในเรื่องของการปลูกสมุนไพรเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะพอทับทิมสยามโซน5อยู่ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะก็มีการที่จะเผื่อแผ่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะไปให้กับกลุ่มอื่นๆภายในจังหวัดค่ะ
พลังงานชุมชนพวกเราทุกคนต่างสวมวิญญาณ
ค่อนข้างที่จะลำบากในยุคแรกๆนะคะจน มาเริ่มรู้จักกับ ทาง พลังงานนะคะจังหวัดสระแก้วนะคะเข้ามาดูนะคะแล้วก็มาให้การสนับสนุนโรงตาก ในครั้งแรกนะคะโรงเล็กนะคะแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกับ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในปีเดียวกันที่พลังงานเข้ามานะคะก็เจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็มาเห็นตัว กลุ่มใน กลุ่มแล้วก็รู้จักว่าโครงการนี้ถ้ามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมชาวบ้านนะคะทางเจ้าพระยาภูเบศรก็เลยให้ออเดอร์นะคะใส่เป็นลักษณะสัญญาซื้อขายล่วงหน้า กับทางกลุ่มนะคะในเรื่องของการมียอดสั่งซื้อสมุนไพรนะคะแล้วก็ทางพลังงานจังหวัดก็ได้ให้การสนับสนุนโรงตากโรงใหญ่นะคะเพื่อให้สอดรับกันกับ ที่ได้ ตัว ออเดอร์ วัตถุดิบสมุนไพรมานะคะก็ทำให้กลุ่มเติบโตมาเรื่อยๆค่ะ
ต่างสวมวิญญาณนำความรู้รอบด้านพลังงานมาสู่ชาวบ้าน
รายได้หลักๆเลยนะคะของวิสาหกิจชุมชนนะคะก็จะได้มาจากนะคะการผลิตวัตถุดิบสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบชิ้นแห้งนะคะส่งให้กับโรงพยาบาลวังน้ำเย็นเจ้าพระยาภูเบศรนะคะอันนี้เป็นรายได้หลักนะคะก็คือในเรื่องของการทำวัตถุดิบนะคะแล้วก็ ในส่วนที่2ก็คือ วัตถุดิบสมุนไพรที่เรามีนะคะเราแปรรูปเสร็จเบื้องต้นเสร็จแล้วนะคะเราก็มีการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเองนะคะจำหน่ายนะคะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่านะคะทำน้ำสมุนไพรบ้างทำชาสมุนไพรผลิตภัณฑ์สบู่นะคะน้ำมันนวดยาหม่องน้ำมันไพลพวกนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรายได้นะคะที่เข้ามาในวิสาหกิจชุมชนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็การทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะในแต่ละปีนะคะก็จะมีคนเข้ามาท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มาศึกษาดูงานที่กลุ่ม ก็เยอะพอสมควรนะคะในแต่ละปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า100คณะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ที่อีกหนึ่งส่วนนะคะที่เป็นรายได้เข้ามาในชุมชนค่ะ
โลกของเราก้าวสู่ยุคสมัยใช้สอยพลังงาน
ยังอยากให้โครงการต่างๆเหล่านี้ค่ะมีอยู่ต่อไปนะคะเพราะว่ามันเกิดประโยชน์มากๆนะคะกับกลุ่มเกษตรกรหรือชาวบ้านที่เขาต้องได้รับการสนับสนุนเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่มันสามารถทำให้เขาเนี่ย พัฒนาหรือว่า ได้ใช้มันในเรื่องของการประกอบอาชีพได้คุ้มค่ามากๆนะคะเพราะว่าอย่างถ้าเราทำการเกษตรถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำหรือในเรื่องต้นทุนในเรื่องของการใช้น้ำมันเป็นต้นทุนที่สูงเนี่ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ลำบากเนาะแล้วก็อาจจะทำได้ขาดทุนด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตพืชนะคะถ้ามันได้รับการสนับสนุนหรือมันมีอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะมันก็เป็นประโยชน์ให้กับเขาสามารถประกอบอาชีพในเรื่องของการ ปลูกหรือแปรรูปพวกนี้ไปได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแปรรูปต่างๆเนี่ยค่ะถ้ากลุ่มไหนที่เขา สามารถทำได้ต่อเนื่องนะคะเนี่ยก็ ต้องให้การสนับสนุนค่ะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ กับเขามากๆเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าวิสาหกิจกลุ่มนี้หรือกลุ่มอื่นๆเนี่ยค่ะจะเติบโตไปได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นในเรื่องของการต้นทุนถ้าใช้เป็นไฟฟ้านะคะก็ค่าไฟนะคะมหาศาลแน่นอนนะคะในเรื่องของการทำกิจการในกิจการหนึ่งๆนะคะ คือทาง พลังงานนี่ก็ช่วยเราได้เยอะแล้วก็อยากให้ช่วยต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ค่ะอยากให้มีต่อไปค่ะ